สวัสดีครับทุกคนเบิร์สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง วันนี้เฮากะ ได้เมนูเด็ดครับ เมนูเด็ด มาฝากพี่ฝากน้องเนาะทุกคนเนาะกับบรรยากาศไอ้ครึมๆครับนี่ท้องฟ้าครึมๆตอนนี้อยู่จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนาะครับเนาะฝนตกมาหลายมื้อเบิดมื้อเบิดคืนครับกะ มา เฮากะได้หอยมาพอดีครับ หลังจากฝนตกครับทุกคนนี่ก็เป็นหอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่เนาะ แกะแล้วแล้วทุกคนต้มแล้วแล้วแกะแล้วแล้วนี่ละก็ เมืองนี่ละว่าสิเฮ็ดเมนูหยังกินเนาะตอนนี้ก็มีแต่ว่ารอน้องๆจากฝั่งสปปลาวครับมื้อนี้เป็นวันที่31เด้อวันที่1ที่2น้องๆก็สิมาเมืองงานแห่เทียนเนาะแห่เทียนพรรษา หนึ่งเดียวที่ว่าใหญ่ที่สุดครับในโลกเนาะอยู่จังหวัดอุบลราชธานีของเราครับพี่น้องพี่น้องอยู่ทางอื่นทางไกลก็เรียนเชิญเด้อสุผู้สุคนครับผมวันที่1นี่มือโฮมวันที่2นี่เป็นมือแห่ครับอู้งานนี่บอกเลยยิ่งใหญ่แห้งครับทุกคนเนาะ กะล่อน้องนี่แหละครับล่อน้อง คำแสงน้องรัดแล้วก็น้องสายแววครับเพิ่นสิมาก่อนเนาะในมื้อนี้ครับผมกะรอติดตามเบิ่งนะอาจจะได้ไปรับเพิ่นอยู่แถวๆปตทบัวทาบัวเทิงที่หมองเคยลงเนี่ยแหละครับแบบบ่ต้องให้น้องๆเพิ่นเข้าไปในเมืองเนาะทุกคนเนาะ ฮะกะสิรอติดตามเบิ่งครับเฮาสิเฮ็ดหยังกินเมนูหยังแหน่มื้อนี้กะฝากพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ TamUbon คนสีเกดแหน่พี่น้อง ขออนุญาตเด้อครับขออนุญาตไอ้ไปเฮ็ดหอยก่อนเดี๋ยว อัน ผู้เพิ่นสิด่านี่ผู้เพิ่นกำลังแกะหอยผู้เดียวเพิ่นเริ่มหน้าอยู่แล้วทุกคน มาเด้อทุกคน นี่เมนูง่ายๆเนาะมื้อนี้เนาะ แล้วก็ จะก๊อกแน่อยู่เด้
ครับนี่
สองสาวสองสาวเนาะ กินง่ายๆครับมื้อนี้กิน นี่แหละกับพ่อข้างบ้านกับหมู่เนาะหมู่มาหามื้อนี้ หอยกะ เป็นเอกฉันท์ล่ะเมื่อกี้ก็เลยว่า จุเอาเนาะ จุเอาดีกว่า จุเอาก็ตำบักหุ่งนี่แหละครับกินง่ายๆข้าวเหนียวจำเบ้จำเบ้นี่อู้อยากคักทุกคน
ตั้งนี้บ่
มาเด้อทุกคน นะ ก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะขาดบ่ได้ก็คือไข่เจียวครับ ก็เดี๋ยวสิกินข้าวก่อนจะข้าวเดี๋ยวสิได้ไป พาทุกคนไปรับน้องๆเนาะน้องๆก็แม่นน้องคำแสงน้องรัฐแล้วก็น้องสายแววครับตอนนี้กำลังเดินทางมาฮอดหน้าด่านอีกประมาณ โดนเติบอยู่ดอกครับมากินนำกันเด้อพี่น้องกินตำบักหุ่งเนาะตำบักหุ่งตำแบบบ้านๆของเฮานี่แหละครับ อันนี้ผักหยังนี่
จักผักหยังบ่รู้
ผักอีหมู
ผักอีหมบ
คันจำบ่ผิดเนาะ กินกับซักแดกๆเฮ็ดจังไดนี่
น่าจะแม่นนะครับ โรงพยาบาลไกลอยู่ครับ
โรงพยาบาลไกลอยู่เนาะ มา
อื้อคำบักใหญ่
อืม สุดยอดครับแซ่บเนาะกับบรรยากาศ เสียงฝนเสียงเลียนเนาะครับทุกคนเนาะ สวัสดีเด้อสวัสดีอย่างเป็นทางการเนาะครับเนาะ TamUbon คนสีเกดครับ ไปทุกคนตอนนี้ก็น้องๆจากฝั่งสปปลาวเนาะ อาจจะใกล้จะฮอดแล้วครับผมไปถาลัดเอาดีกว่าให้น้องไปรอเนาะ เอาไปรอเอาน้องลงจากรถก็ได้ครับไปเลยครับทุกคน ตอนนี้กำลังเดินทางออกจาก หน้าหมู่บ้านครับบ้านก็น้ำท่วมเด้อทุกคนฝนตกเมื่อคืนน่ะบักคักเลยครับ ตกคักตกแน่ครับทุกคน ก็ แค่น้ำรอการระบายครับบ่ถึงกับท่วมเนาะ น้ำรอการระบายเพราะว่าถนนน่ะต่ำกว่าไอ้พื้นที่ครับทุกคน นี่กำลังเดินทางไปกับบ่ไกลปานใดหรอกครับ <laughs> เลยทุกคนน้องนั่นบ่ได้บอกคนรถเนาะที่จริงนั่นสิให้ น้องไปลงอยู่ไอ้ปตท.บัวทาบัวเทิงครับตอนนี้ก็ ไอ้ ลงบ่ทันเนาะลงบ่ทันบัวทาบัวเทิงครับทุกคน ก็
ไปแล้ว
เพราะว่าคันแม่นเข้าเมืองนั่นไป ไอ้ผมนั่นไปรับน้องยากครับ บ่คือไอ้ มาลงอยู่บัวทาบัวเทิงจากบ้านมาบัวทาบัวเทิงก็มันก็ง่ายนะทุกคน แต่ว่าก็บอกให้ลงนั่นล่ะอาจจะลงแยกกุดลาดดีได้โทรอันทักถามน้องพอดี เห็นรถสวนดอกว่าเข้าไปหาปตท.เมื่อกี้ก็บ่เห็นน้องเนาะ ก็เลยไอ้ โทรหาน้องทักถามน้องเมืองน้องหันว่าเลยมาแล้วกำลังข้ามขัว ก็แม่นไอ้ อยู่ก่อนสิฮอดแยกกุดลาดเนาะทุกคนเนาะ ฝั่งรอบเมืองเด้อทุกคน มามีแต่ว่านี่ล่ะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นนั่น เพิ่นไปรอละบ่ล่ะว่าเพิ่นลงรถละบ่จังซี่นะทุกคน ก็ไปเมืองนี่ล่ะไปจ้าเอเอาจักลงหม่องใดดอกแต่ว่าบอกอยู่ <laughs> บอกว่าลงกุดลาด ให้ท่านกุดลาดเด้อบ่ต้องเข้าเมืองคันเข้าเมืองนี่มันยากครับทุกคนรถมันหลายเนาะ ใส่เนาะลงตรงไหนเนาะ <laughs>
น้องกินปากข้าว
โอ้บอกให้ลงหม่องนึงมาลงหม่องนึง โอ้ยมาสามคนหมดเลย
เอาไปห้องด้วย
ไอ้ลงปตท.บัวทาบัวเทิงพายุพี่เนี่ยเห็นคือ
สวัสดีค่ะ
หนู คือน้องๆแบบสวนกันกับรถน่ะนะ
เป็นวะ
เออคือกันแต่ว่าไปฮอดปตท.น่ะคือบ่เห็นก็เลยเอะใจทำท่าทักหาอัน
บ่เข้าเจ้าอยู่หนาเข้าเจ้าสิ
รับเมื่อย
บ่
ลืม
เออกัน
เมื่อยเลยรับ
หนาสิลืมค่ะนะ
โอ้อันเราเจอกันแล้วแหละอาทิตย์เดียวนั่งข้างหน้าที่ล่ะ ฮะมาฮอดแล้วเด้อนี่มารับเราทุกคนพุ่นละ
สบายดี
เดี๋ยวมุ่งหน้าเข้าบ้านก่อนอาจจะวนไปทางเก่าพุ่นละเพราะว่าคันแม่นไปทางนี้รถมันหลายรถติดแห้งแม่นคันเขาเมื่อ มีอมยัดโยนส่งเลย
โยน
โอ้ ผู้ไปดำไทยดำหน้ากะ รอคือเก่าเนาะ ต้องเป็นน้ำกล่องเป็นว่านี่ <laughs> มาถึงบ้านแล้วเด้อทุกคนมาฮอดแล้วเนาะ รับน้องๆมาแล้ว
อ่ะ สบายดีเตียเด้อ
สวัสดีจ้า
เมื่อย <laughs> พอยังบอก
เมื่อย น้องกะ
เฮีย
หากะแล้วหน้าแล้วให้เนาะกะเดินทางมาเลย อายจีหลายโพดนั่นน่ะบ่ได้ต้องให้มาเก็บบรรยากาศก่อนทุกคน
เบิ่งหน้าเพิ่น แม่นอยากมา ตั้งแต่อยากมาอ่านแห่เทียนนี่เป็น2 ปีแหละอันนี้ปีที่3แต่ว่าบ่มีโอกาสได้มาเมื่อ2 ปีก่อน
บ่ทันเคยมาเลยเนาะ
บ่
ท่านเคยเห็นเนาะทุกคนเนาะกะมีทีมงานจากฝั่งลาวใต้ของเฮานี่หลายเด้บ่ว่าแต่ทางไทยทางลาวดอกครับ
ครั้งแรก
YouTube ของเฮาเนาะหลายหลายเห็นลงเฟซลงหยังกะพากันเดินทางมา ในจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับนี่ล่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นจูดกันบ่ว่าสิไผแน่มื้อฮื้อเนาะมื้อฮื้อ
มื้อฮื้อจังสิได้อันคักๆครับทุกคนมื้ออื่น เป็นวันที่1กะ เราเก็บบรรยากาศนี้ก่อนก็แก๊กๆไปก่อนแต่ว่ามื้อนั่นละเฮาต้อง เตรียมคักๆเลยทุกคนตอนนี้ก็ได้มาฮอดจอดถึงแล้ว
ฝนตก
ฝนเด้อทุกคนใครแน่มาฮอดปึ๊บฝนตกนี่ มายามใดก็มากับสายฝนเนาะตัวตึงของเราว่าไง
สบายดีคิดถึงเพื่อน
คิดถึงเพื่อน
ใช่
แมว จนฮอดที่ตัวตึงแล้วนะตัวตึงเฮาก็ได้ห่างหายกันประมาณอาทิตย์หนึง <laughs> ประมาณอาทิตย์หนึงครับมาแต่ดอนเดชเนาะเฮาก็ พากันมา พบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้ว คิดถึงเราไหม
ไปเดี๋ยวฮะ นอนหันละ ให้น้องๆเพื่อนพักผ่อนก่อนครับน้อยหนึง ทุกคน หลังจากเขาชะงักไปน้อยหนึ่งเนาะตั้งแต่น้องๆมาเนาะ ฝนตกครับทุกคนเนาะตก
ยังบ่เศร้าเทื่ออยู่
แม่นก็เลยบ่มีแนวกินจับกบจับเขียดนะพี่น้อง
จะไปจับกบบ่ดิ
ไปจับกบเนาะยอกกันสิไป
เลี้ยงหมู
ว่าค่อยๆกันได้
ไปไต่หมู
ไปไต่หมู ไปไต่หมูอยู่บิ๊กซี่ไป หาแนวว่ามันมาให้น้องน้องน้องๆกินครับเพราะว่าก็ คือว่าแล้วเนาะฝนตกกะไปใส่บ้านใส่บ่ได้
ลำบาก
ออกไปใส่กะลำบากออกไปใส่กะยากครับทุกคนมื้อนี้น้องกะมาครับเนาะเฮากะ เอากินข้าวอยู่บ้านซะก่อน มื้อหน้ามื้อในเฮาจังว่ากันใหม่จังไปกันใหม่เนาะ
ว่ากันเนาะ
ทุกคนกันนี้ละ เดี๋ยวไปหาวัตถุดิบ เฮ็ดหยังอยู่นี่กะ มีหยังกินในตู้เนาะ
ถ้าเบิงถ้าเบิงมีแนว
ถามเบิ่ง
รอเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ
เซอร์ไพรส์
เอาของมาฝากอยู่แต่ว่าเอามาฝากแล้วก็เฮ็ดกินนำกัน
บ่เป็นหยังบ่หยัง ของฝากจากสปป.ลาวได้ทุกคนแบบที่เด็ดเลยตัวนี้ของมักของอันน้องน้องกิ๊กเลยทุกคนเนาะไปมีแต่ว่าเดี๋ยวสิไป
หายากหายาก
หา
ไปจับหมู
วัตถุดิบก่อน
ใส่หมูก่อน
ไป ไต่หมูก่อนเดี๋ยวกลับมาเนาะเดี๋ยวสิถ่าย บรรยากาศนะมื้อนี้ก็ยินดีกันบ่ได้เจอน้องต้อง ฮอดเดือนอยู่บ่
หลายเดือนหลายเดือนอยู่
หลายจังนะฮอดเดือนอยู่บ่
ฮอดแล้วเนาะ
ว่างานบุญบั้งไฟเนี่ยนะ
ให้บุญมันไปกับเดือนก่อนเด้
โอ้เดือนกว่าเด้
เดือนกว่าบ่
เดือนกว่าเดือนกว่า
อาจจะเดือนกว่าแต่ว่าลูกสาวเฮาบ่เว้าเอ้ยฮอดดอก
เครียด
ประมาณอาทิตย์หนึง
เครียดมาก
เขียนน้ำคลิปเรียครับอ๋อเรียวบ่
คลิปเรีย
คลิป
คลิปเดียว
เรียวคลิปเรียวเนาะตอนนี้ไปมีแต่ว่าเดี๋ยว
เรียว
ไปหา แนวกินก่อนตอนนี้
ไป
เอาที่
มาเลยก็ไป
มาเด้อทุกคน
มาเด้ อพี่น้องเด้อ
เรียบร้อยเนาะเรียบร้
แกงเห็ดละโงก
อย
ตรง
แกง
ตรงๆได้
ส่งตรง
คลิปเรียวใช่ไหม
คลิป <laughs> คลิปเปรี้ยวส่งตรงจากสปป.ลาวเด้อทุกคนนี่แกง
เนี่ย
เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ
เห็ดละโงกลาวคนลาวมาแกงให้กิน
เห็นแล้วโอ้
เห็ดละโงก
เขาจะเอิ้นว่าของแท้
แกงเห็ดละโงกที่ฝั่งลาว
โอ้ยลูกเอ้ย
ข้ามมาจากฝั่งไทยให้คนลาวทำให้กินอีก โอ้สุดยอดสุดยอดอยากงงๆเนี่ยเนาะ
คนไทย
เคยกินอยู่บ่
คนไทยบ่ได้ทำ
ฮะ
มีแต่คนลาวทำ
บ่เคยกิน
กะไม่เห็ดอยู่ประเทศลาวคนลาวมาทำให้คนไทยกินอยู่ฝั่งไทยอยู่ประเทศไทย
ได้แล้ว
<laughs> เนาะทุกคนเนาะมาเด้อกินข้าว
โอ้ซ้ำมาจนงงเลย
พี่น้องสุขุสุขคนครับผมกินข้าวกินน้ำกินปลานำกันครับมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายนะทุกคนเนาะ มีแต่ว่า กินข้าวร่วมผ้า
กินปลาวงตอน
กินปลาร่วมต้อนเนาะคำพญาเพิ่นว่านะจากฝั่งสปป.ลาว กะมื้อนี้ก็อบอุ่นครับอบอุ่นหลายๆน้องๆจากฝั่งสปป.ลาวก็เดินทางกันเข้ามาหลายคนครับมางานแห่เทียนเนาะอีกโซนหนึ่งก็อยู่ทางขุนทางไกลอีกโซนหนึ่งก็มาทางพี่น้ำแน่ มื้ออื่นอาจจะเห็นหลายๆคนครับ ยำหอดมืองานพุ่นละเนาะจังเต็มที่เนาะทุกคนเนาะ น้องก็มาค่ำมากะฝนตกบ่ได้พาไปกินข้าวนอกบ้านเลย เพราะว่าปูสาดบ่ได้ฝนตกเปียกนะนอกบ้านก็เลยได้มากินในบ้านเนาะ <laughs> มาทุกคนมากินข้าวนำกันครับ ป้าทุกคนกะ สิขออนุญาตเนาะฝนฟ้าอากาศแบบบ่เต็มใจปานใดครับฟ้าห้องคุมบำบุมบำเสียงกบก็ออกแอกออกแอกอยู่ครับทุกคนเนาะ
กบร้องหน่อยกบร้องหน่อย
มีแต่ว่าเจอกันคลิปหน้าเจอกัน EP หน้าเด้อทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายมื้อนี้ขอถ่ายทุกคนเนาะมื้อนี้ขอเป็นมือกลองเด้อทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับผม สิกินน้ำอยู่เอาเพิ่นเห็นอยู่ดอก